พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง ขอนำเสนอเมนู ผัดผักกระเฉดให้ทุกๆท่านได้ชมกันค่ะ ในเมื่อเราจะทำผัดผักกระเฉดก็ต้องเริ่มจากการไปเก็บผักกระเฉดในนากันก่อนเลยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราปลูกผักกระเฉดไว้ในนาผักกระเฉด เวลาที่เราจะทานก็แค่ไปเก็บผักกระเฉดในนาเอามาทำกับข้าวได้เลยค่ะ โดยแปลงผักกระเฉดที่บ้านพรผู้สร้าง มีคุณน้าคุณป้าคอยดูแลอยู่นะคะ เมื่อเราอยากได้ผักกระเฉดมาทำกับข้าว ก็แค่บอกคุณน้าคุณป้า เขาก็จะไปเก็บมาให้เราทานกันแล้วค่ะ ผักกระเฉดเป็นพืชล้มลุก มีชื่อเรียกต่างๆ นานามากมายตามพื้นที่ต่างๆ ผักกระเฉดเป็นพืชที่อยู่ตามผิวน้ำ ลำต้นกลม เนื้อนิ่ม ใบเป็นใบประกอบ คล้ายๆใบกระถิน และจะหุบในเวลากลางคืน ทางภาคกลางจึงเรียกว่าผักรู้นอนค่ะ ระหว่างข้อปล้องจะมีฟองสีขาวหุ้มลำต้นอยู่ ทำให้ลำต้นของผักกระเฉดลอยน้ำได้ เรียกว่านมผักกระเฉดค่ะ ดอกของผักกระเฉดจะมีลักษณะเป็นช่อเล็กๆ สีเหลือง เป็นพืชที่มีโปรตีนมากกว่าคาร์โบไฮเดรต และมีวิตามินสูงค่ะ ผักกระเฉดเป็นพืชที่นำไปปรุงอาหารได้หลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำ แกงส้ม ผัด และทุกๆท่านทราบไหมคะ ว่าในประเทศไทย พื้นที่ที่ปลูกผักกระเฉดมากที่สุด ก็คือที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำหรับสรรพคุณของผักกระเฉดมีคร่าวๆ ดังนี้นะคะ ผักกระเฉดช่วยบำรุงร่างกาย ดับพิษไข้ แก้อาการปวดหัว ขับเสมหะ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร และบรรเทาอาการปวดฟันค่ะ เราจะตัดเอาแต่ยอดของผักกระเฉดมากองรวมกันไว้ก่อนนะคะ ผักกระเฉดที่ตัดแล้ว ถึงแม้เราจะเอามากองรวมกันไว้ ก็ยังคงลอยน้ำอยู่แบบนี้เลยนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดคร่าวๆกันไปก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปล้างอีกครั้งในครัวค่ะ เมื่อผักกระเฉดเดินทางเข้ามาถึงในครัวแล้ว เราก็จะมาช่วยกันลอกนมออกและเด็ดเป็นท่อนๆ เพื่อเตรียมเอาไปทำแกงกันนะคะ การทำความสะอาดผักกระเฉดจะต้องพิถีพิถันกันมากๆนะคะ เพื่อให้ผักกระเฉดที่ได้สะอาดและน่าทานจริงๆค่ะ หลังจากที่เราเด็ดผักกระเฉดกันเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้าง เราปลูกผักกระเฉดในนาผักกระเฉดที่เราเบิกเอาไว้ เป็นนาที่เราปลูกผักกระเฉดโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะที่บ้านพรผู้สร้างเราเน้นทานผักอินทรีย์เพื่อดูแลสุขภาพ และผักกระเฉดก็เป็นผักอีกหนึ่งชนิด ที่พวกเรานิยมทานกันค่ะ หากท่านใดที่ต้องการดูแลสุขภาพโดยผักอินทรีย์ไร้สาร สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หน้าแปลง หรือมาเลือกชมกันได้ที่ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้าง และตลาดนัดบ้านกลางนะคะ ตลาดธรรมชาติบ้านพรผู้สร้าง เปิดวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเลยค่ะ เราจะล้างน้ำสุดท้ายด้วยการเปิดน้ำผ่านนะคะ เมื่อผักกระเฉดของเราสะอาดเรียบร้อยดีแล้ว ก็ไปตำกระเทียมและพริก โดยวันนี้เราจะใช้เป็นพริกจินดาแดงนะคะ ตำบุพอแหลก เพื่อที่เราจะเอาไปผัดกันค่ะ เครื่องได้ที่แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เราก็จะเอาผักใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ราดพริกกับกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้ ซึ่งเอาไปคลุกผสมในน้ำปรุง เทใส่ลงไปแล้วผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ใช้ไฟแรงผัดจนผักสุก จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราจะตักแบ่งใส่จานในปริมาณที่เท่าๆกัน แล้วเอาไปวางไว้ในสำรับเพื่อรับประทานพร้อมๆกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักกระเฉดของเราในวันนี้ ภายในสำรับของเรานอกจากผัดผักกระเฉดแล้ว ก็ยังมีผัดพริกไก่ แกงเลียงน้ำเต้าเซียน น้ำพริกมะม่วงกับผักสด และมีเบอร์เกอร์เอาไว้ทานกันด้วยค่ะ หวังว่าทุกๆท่านจะได้สาระและประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ